ได้นะครับ คันนะครับอันนะถึงขั้นลิ้นโปนะครับผมเป็นเงินหลายพันละช่วงวันไหนราคาดีๆก็ได้หลายอยู่นะครับตอนนี้มันก็เริ่มหมดแล้วล่ะ อ๋อมันสิมีปลาอ้อ โอ้ปลาอ้อตอนนี้หกไหลตอนนี้หกไหล
เป็นแต่มีงูอยู่ดิ
เออไอ้ครับยังจังมาแล้วล่ะ
เป็นแต่เด็กราคาดีว่าเขาปีนี้
โอ้ยพอเพื่อน สิว่าจะไหนคือมาตื้นมาตัดเรื่องเข่านะเรื่องเข่าเรื่องน้ำนะ
คำเตือนเนื้อหาสาระในวิดีโอนี้บ่ค่อยมีปานใดเน้นความสนุกและความบันเทิงท่านผู้ใดกดไลค์ข่อยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกข่อยเฮ็ดคลิปต่อไป
สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมพอดีกับมื้อนี้กับช่วงยามแลงนะครับผม กับประมาณ 6:30 แล้วโอ้พระอาทิตย์งามใช่ปะกำลังสิตกดินนะครับ เข่าตอนนี้นะครับกำลังเป็นเข่าผายนะครับผม เพิ่งได้น้ำนะครับเกียบตายนะครับ ปรากฏการณ์ดิวิโยอย่างนี้ละเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งอีกนึงนะครับเป็นเกร็ดความรู้ของ คนกะสิรู้แน่บ่รู้แน่นะครับผมกะ อธิบายตามที่ผมรู้นะครับผม
เป็นนี่แล้วมัน
ครับผม โอ้ยังไงครับถ้าไปใบเลี้ยวๆแบบเนี้ยกินไม่ได้นะครับ คันนะครับอันนะถึงขั้นลิ้นโปนะครับผมเป็นบอนกินได้นะมันจะเป็นใบมนๆนะครับผมใบมนๆอันนี้สังเกตได้ง่ายเลยนะครับ บอนบ้านเขา ครั้งนี้ก็เป็นสวนพริกย้ายนะครับปลูกไว้โอ้ได้เงินหลายพันละช่วงวันไหนราคาดีๆก็ได้หลายอยู่นะครับตอนนี้มันก็เริ่มหมดแล้วล่ะ หมดแล้วล่ะ
เบิดหนามันเนาะเบิดหนามันละ
หน้ามันละ
เบิดหนาเบิดหนาบอกพี่ก็มันเบิดหนามัน
จะไงแพงอยู่จะไงเสมอเนอะ
แพงแหละเนาะ
มันจะมีต้นอันนึง ที่ผมอยากแนะนำ อันนี้โอ้ไม่อย่างนะ ใบไผ่ตูเล้านะครับไผ่ตูเล้า ภาษา ไอ้ภาษาไทยเขาเอิ้นใบอย่างแมงลักเด้อใบแมงลัก
แม่นครับแมงลักแมงลัก
หอมหอมนะครับผมหอม
เนี่ยตกลงว่ากะเพราหอมเด้อ
หอมมันสิมี มื้อนี้นะครับสิได้ ผัดเผ็ดปลาไหลได้ปลาไหลมา 2-3 โลนี่ละ พอดี แต่สิมาเก็บใบกะเพรานี่ครับผม นี่กะเพราปลาขึ้นนะครับเก็บใบกะเพราปลานะครับพี่น้อง FC ใบกะเพราปลาเนี่ยก้านมันจะเป็นสีม่วงๆนะครับมันจะบ่คือไอ้ใบกะเพราตลาดเด้ ใบกะเพราตลาดใบใหญ่ซื่อๆนะครับแต่คุณสมบัติเรื่องกินเรื่องอย่างนี้บ่ผ่านนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผม
คนหรอวะ
นี่ก็คือจับมือจับมันเนี่ยก็คือติดมือเลยนะครับเนี่ย คุณสมบัติเขาเนี่ยโคตรหลายนะครับอันนี้สิบอกไว้เป็น นะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับใบกะเพรา ก็คือต่อเนื่องมาจากมือก้อนนี่ที่ลงไว้นะพี่น้องเนาะที่ลงไว้ที่ลงคลิปไว้ ใบกะเพราเนี่ยมันมีประโยชน์โอ้ค่อนข้างที่ประมาณจะ 30-40 ข้อนะครับผม ไอตัวนี้นะครับผม อันนี้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนสมัยผมเป็นเด็กน้อยนะครับเนี่ยสมัยเป็นเด็กน้อย การที่ว่าความเจริญคืออย่างกับบ่ทันมีเข้ามานะครับสมัยเป็นเด็กน้อยเนี่ยไปหาหมอว่าทันเอาง่ายๆท้องอืดท้องเฟ้อนะครับท้องไข่ยางลางเลยผลซ่อนที่แตกนะครับให้สั่นเป็นเด็กน้อย แม่ก็คือไปเก็บใบอันนี้แหละครับผมใบนี่แหละไปยอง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 ใส่น้ำจากน้อยมันจะเป็นเขียวๆนะครับเปิดท้องออกลูบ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 ท้องท้องนี่เขียวเรื้อๆเลยล่ะ พอท้าท้องบ่เกิน10 นาทีครับ ตดออกปวดปาดปวดปาดเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เลยล่ะ แทนยาน้ำขาวได้เลย ลดกรดในกระเพาะอาหารลดล้มเฮ็ดให้แบบอย่างก็ พวกแก้ลำไส้อักเสบกระเพาะอักเสบนะครับผมโอ้หลายอย่างหลายอย่าง ใบกระเพาะ จะมือเนี่ย จังไดแน่ๆก็ต้อง เด็ดเอาไปผัดนะครับผัดปลาไหลมันเนี่ยพี่น้อง
เอาไปก่อนเดี๋ยวย่านลืมเด้คาตาสัทยายสรรพคุณเดี๋ยวลืมเด็ด <laughs> เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่ได้เด่นแดน อธิบายอะไรก็ได้เดี๋ยวจะได้เด็ดกัน
นะ
บ้านนะ
บักพริกเอาไปน้ำออกพริก
โอ้ยบักพริกเดี๋ยว เดี๋ยวย้ายสิว่ารักของเพื่อนอีก
โอ้มันปลูกหลายเนาะบักเขือก็มีนะ
บักเขือก็มีบักพริกก็มี
บักเขือก็งามอ่ะบักเขือ
เขือก็มีพริกก็มี
บักเขือนะ โอ้บักเขืองามครับงี้วะ
ไปใส่ บักเขือคืน
บักเขือขึ้นเด้
ขม
ขึ้นผมกิ
คืนขมคืนซื้อแต่บ่ขมนะครับ
นบ่ได้กินบ่ได้
คืนขม
เมนูยังก็ได้เมนูยังก็
ผัดปลาไหลนะครับผัดปลาไหล
ผัดปลาไหลนะฮะ
บ้านเฮาเอื่นเอียนนะครับเนาะบ้านเฮาเอื่นเอียน
ว้าว
ปลาไหลอันนี้ไปใส่บั้งมาผู้เฒ่าไปใส่บั้งมาเมื่อวานนี่ก็มาขังไว้ประมาณจากมา 6-7 ตัวเลยนะครับผมที่จะตัวแบบใส่ซ้ำไว้ พี่แล้วล่ะรุ่นพี่แล้วล่ะ